ดงป่ะเนี่ย
แสดงอะไร
แสดงป่ะเนี่ย
ไม่เคยไม่ใช่นักแสดงแสดงไม่เป็นไม่เคยแบบว่าวันหนึ่งด่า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 เช้าร้องไห้
อ้าว
อ้าว
แสดงไม่เป็น
ถ้าแบบแขวะพี่บุ๋มไหมอย่างนี้
แขวะไหม ร้อนไหมอ่ะ ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวะ
มีคิวว่างมาเล่นละครให้เชนไหมฮะ Club Friday สักเรื่องไหม พอมีคิวไหมขอเชิญมาเล่นละครหน่อย
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
นะฮะ ถ้าสมมติทางทีม M25 ของเราติดต่อคุณส่งบทไปให้ Club Friday หน่อยซีซั่นหน้า
เล่นไม่เป็นเล่นละครไม่เป็น
อ๋อ อยากลองไหม
<laughs>
ไม่เอา
เล่นไม่เป็น
เรื่องของที่คุณปารีณาเขาบอกว่าการเป็นนางงามนางสาวไทยต้องแต่งตัวดีๆอยากให้ภาพของนางสาวไทยเนี่ยไม่แต่งตัวโป๊
ไม่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสาคุณบุ๋มว่าไงบ้าง
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะแล้วแม้ว่าใครจะแต่งตัวอย่างไรก็ตามคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนคนอื่นเรามีการจัดการเรื่องของระบบเขาเรียกว่าถ้าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณก็ต้องรู้จักการจัดการตัวเองแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดหรือไปข่มขืนคนอื่นอย่าเอาตรรกะป่วยๆมาใช้แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
โอเคไหมฮะ
ไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเคเพราะอะไรคะ
มันเป็นข้อเท็จจริงเมื่อกี้การพูดว่า คุณมีสิทธิ์โชว์โป๊ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ข่มขืนฉัน
โป๊ตรงไหนใส่ชุดว่ายน้ำไปว่ายน้ำ
อันนั้นมันเป็น อะไรนะ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ไปทะเล
ผมบอกว่าโชว์โป๊ตรงไหนใส่ชุดว่ายน้ำก็
ชุดว่ายน้ำโชว์โป๊ตรงไหนวะ
ก็ดิฉันโพสยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าว
ฉันถูกทำโทษ
ก็คุณไม่ถ่ายแบบไงเอ๋
เข้าข้างเอ๋แล้วจะทำไมมันไม่หนักหัวมึงเหรอไอ้เหี้ย มันนั่งคอมเมนต์อยู่นั่นน่ะจนกูต้องลบคลิปทุกคลิปเลยที่กูโพสต์อีดอกทอง รำคาญ ไม่พอใจก็ไม่ต้องดูใส่หัวออกไป เล่าข่าวอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ยจะต้องมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ด่า นางเป็นดาราเป็นบุคคลสาธารณะ ด็อกเตอร์เนี่ยมันเรียนง่ายจะตาย จบปริญญาตรีก็ไปเรียนปริญญาโท2 ปีจ้างเขาทำวิทยานิพนธ์120,000ก็ได้แล้ว แล้วก็ไปต่ออีก2 ปีก็ได้ด็อกเตอร์จ้างเขาทำวิทยานิพนธ์1 ล้านก็ได้แล้วแต่สสมันกว่าจะสอบได้ยากเพราะกูเนี่ยสอบตกตลอดกูรู้ กูหมดไป50 ล้านเนี่ยยังไม่ได้เลย กูเห็น กูติดตามทั้งคู่ นางพูดถูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่นางพูดอ่ะคมเฉียบเชียร์เอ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 เอสู้สู้เอสู้สู้เอสู้สู้ ก็เหมือนกูบอกว่ากูมีผัว14 คนกูก็ไม่เห็นจะเครียดอะไรเลยเพราะกูเป็นคนประกาศเองแสดงว่ากูสวยกูมีเสน่ห์ มีผู้ชายมาให้กูแดกเยอะ มันเสียตรงไหน
แสดงป่ะเนี่ย
แสดงอะไร
แสดงป่ะเนี่ย
ไม่เคยไม่ใช่นักแสดงแสดงไม่เป็นไม่เคยแบบว่าวันหนึ่งด่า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 เช้าร้องไห้
อ้าว
อ้าว
เอา
ถ้าแบบแขวะพี่บุ๋มไหมอย่างนี้
แขวะไหม ร้อนไหมอ่ะ ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวะ
มีคิวว่างมาเล่นละครให้เชนไหมฮะ Club Friday สักเรื่องไหม พอมีคิวไหมขอเชิญมาเล่นละครหน่อย
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
นะฮะ ถ้าสมมติทางทีม M25 ของเราติดต่อคุณส่งบทไปให้ Club Friday หน่อยซีซั่นหน้า
เล่นไม่เป็นเล่นละครไม่เป็น
อ๋อ อยากลองไหม ไม่เอา
เล่นไม่เป็น